ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะคะให้ยกฟ้องพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมอดีตจเรตำรวจพร้อมลูกน้องในคดีอุ้มฆ่านักธุรกิจชาวซาอุดิอาระเบียโดยศาลระบุว่าพยานหลักฐานไม่เชื่อมโยงการกระทำความผิดค่ะ พลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมอดีตจเรตำรวจและอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เข้ารับฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่ศาลอาญาถนนรัชดา ขณะที่ฝ่ายโจทก์นะคะก็มีตัวแทนจากสถานทูตซาอุดิอาระเบียทนายความครอบครัวผู้เสียชีวิตเข้ารับฟังคำพิพากษาในวันนี้ด้วย พลตำรวจโทสมคิดพร้อมพวก 5 คนตกเป็นจำเลยในคดีอุ้มฆ่านายอารูไบลี่นักธุรกิจและเชื้อพระวงศ์ซาอุดิอาระเบียในปี 2533 ในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและเพื่อปกปิดการกระทำความผิดอื่นของตนและเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นความผิดทางอาญาที่ได้กระทำไว้ ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตายในปี 2552 ในคดีนี้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อปี 2557 สั่งยกฟ้องจำเลยทั้ง 5 เนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานโจทก์ยังมีข้อพิรุธน่าสงสัยหลายประการจึงยกประโยชน์แห่ความสงสัยนะคะ ขณะที่ศาลอุทธรณ์พิเคราะห์แล้วเห็นว่าการยื่นเบิกความพยานและหลักฐานในชั้นศาลอุทธรณ์เป็นพยานหลักฐานเดิมส่วนพยานโจทก์ปากสำคัญก็คือพันตำรวจโทสุวิชัยแก้วผลึกเห็นว่าไม่อาจรับฟังได้เนื่องจากมีการเบิกความกลับไปกลับมาในชั้นพนักงานสอบสวน ศาลอุทธรณ์จึงเห็นตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นสั่งให้ยกฟ้อง หลังฟังคำพิพากษาพลตำรวจโทสมคิดระบุว่าอยู่ระหว่างฟ้องกลับพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการนะคะเพราะเห็นว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและยื่นศาลปกครองเยียวยาทางการปกครองที่รับผลกระทบจากการดำเนินคดีขณะดำรงตำแหน่ง ขณะที่นายอเนกคำชุ่มทนายความของฝ่ายโจทก์ก็เตรียมยื่นฎีกาต่อสู้คดีตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปค่ะ